ดึง โอ้โห พี่ก้าวสำเร็จอันนี้ก็สำเร็จนะครับคนละตัว
ได้ตัวใหญ่เลย
โอ้ยก้าวเพิ่งได้นะ ได้ตัวใหญ่เลย
นี่ได้ตัวเล็ก
นี่ ต้นน้ำไปแล้วนะครับครึ่งท่อน จะได้ ข้าวกำลังจะเกี่ยวแล้วนะครับประมาณอีกสิบวันนะครับเนี่ย ตอนนี้วิทน้ำออกก่อน ข้าวครับ มีปลานะครับนี่ ข้าว วิทน้ำออกจะเกี่ยวแล้วครับ แปลงนี้สิบสี่ไร่นะครับ อีก อ่าสิบกว่าวันครับจะเกี่ยว จ้ะ มาเที่ยวชมยามเย็นๆนะครับเนี่ย ครับบรรยากาศนกกระจาบทำรังนะครับเนี่ย ยามเย็นๆครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องลุงน้อย channel
ลุงน้อย channel
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้
มาตกปลา
มาตกเบ็ด
ตกปลาตกเบ็ดนะครับนี่ อ่าดูเหยื่อมะม่วงนะครับ
นี่ยังไง
นะครับ
รู้ไหม
จะได้หรือเปล่านะครับมาดูกันครับ เอาตัวใหม่สิลูก
นั่นไง อยู่ดีๆเหยื่อก็หายเองโดยที่ปลายังไม่ได้
ได้แล้ว
ตอนนี้ได้อีกแล้วจ้า
อ้าวทำไมอยู่ดีๆเหยื่อมันก็หายเองโดย
นะครับ
หมดลมหายใจ
ปลายังไม่ทันกินเลยลุงน้อยอยู่ดีๆเหยื่อก็หายไปแล้ว
ดึง โอ้โห พี่ก้าวสำเร็จอันนี้ก็สำเร็จนะครับคนละตัว
ได้ตัวใหญ่เลย
โอ้ยก้าวเพิ่งได้นะ ได้ตัวใหญ่เลย
นี่ได้ตัวเล็ก
อย่าพันกันลูกอย่าพันกัน เอาปลดก่อน
อาบน้ำ
เกี่ยว
ไปนะครับ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวนะ
เอาเลย นี่ ต้นน้ำไปแล้วนะครับครึ่งท่อน จะได้
เกือบได้อาบน้ำ มันเปียกหนึ่งข้างว่ะ
เก้าต่อต่อยัง นิ่ง
อันนี้มันก็เปียก หายวะ วะ
เสร็จครับ วันนี้ยามเย็นๆ
ลองที่เก้า
อาแม่
นู่นเห็นไหมกินจุบจับจุบจับอยู่
มันมาแล้ว
ได้ไปแล้วนะครับหนึ่งแต้มตัวใหญ่ตัวเล็กสามตัวสี่ตัวปล่อยไปแล้วตัวเล็กไม่เอาครับ
เอ้ยลองที่เก้า
ไอ้นี่เห็นปลาตัวเล็ก
เออ
หลายเลย
เดี๋ยวมันก็มันจะต่อแล้ว ก็เบ็ดขึ้นอีกหน่อยสายเบ็ด ไม่ต้องต่อไงสายมันยาว ต้องวัดเลย ยกขึ้น เออ เออนี่เห็นไหม ถอยมาอีกเลย จะล่นน้ำมาสิ
อืมโอ้ย
เดี๋ยวพ่อมั่ง
เอาไปรอบมัน ปลาหมดเลย
เล่นน้ำ
เอาไม่ล่ะไม่เห็นมันวิ่งเลยแต่น้อย
มันแดงใช่ปะ
แดง
ดาวอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ถ้าแดงมีเป็นไข่
เฮ้ยเหมือนมันไม่มีปลาเลยอะเนี่ย
กินผักบุ้งหมดแล้ว นี่ทำอะไร
ให้ให้ชี้ก่อน รู้แล้วว่ามันไม่ต้องการชี้แต่มันไม่กิน
นี่อะไรมากิน มันเย็นแล้วมันก็ไม่กินนี่แหละ
ไม่เอาน้ำมาสาดหน่อยนะ
เมื่อกี้มันดึงมาแล้วแต่ว่ามันไม่
ปล่อยใหม่พี่เก้า
อ่ะ เร็ว
ทีนี้พักก่อน
โน่ ไอ้ชี้มันตกอ่ะ
พี่เก้านี่ลงกลางหนองเลย
ไม่ได้จะทำอะไรช่องช่องนี้
นะ
เนี่ย ธรรมชาติอยู่
นี่เล่นน้ำปลาตกใจ
ให้ได้ปลาเหรอเล่น
นี่โดนกล้องล้มแล้ว
เฮ้
มันเอียงไง
รองเท้าไอ้กับมัน
พระเอกมาจนได
เริ่มเละขึ้นเรื่อยๆ แล้ว
นะ
้
อะหนูเวียจะซักรองเท้ายังไงอะ
เดี๋ยว
พ่อได้ปลา
ไอ้พี่ก้าจับเบ็ดก่อนแล้วก็ไม่ปล่อยตรงนั้นลูก
เหยียบปลาได้ปะ หมดกำตรงไหนคุณยเลยปรับแบบกำอะไรอยู่ทำอะไรลูกแมวตีทองดำ เนี่ยแหละ แบบของจริง มันต้องมีคนดีตาย ไม่รู้หรอก โอ้แม่ไม่ใช่เยนี่อ่ะอ่ะอ่ะ
นั่นไม่มีปลาหรอกแต่น้อย
ของกินเยอะนะ ตลาดเยอะ
แม่จะให้ปลามกินแล้วแม่ก็จะให้มันไปหายใจอ่ะ แม่ แม่มันพูดว่า คนใจร้าย
อ้าวยังเบี้ยงกันก็อาหารลูกสิลูก
แม่จะทำให้ปลามันไป
ตุ้มตุ้มมาที่อนุซ่อนนะ
กินเออไม่กินก็ไม่กิน มันน่ารู้สึกเท้าเปียกกว่าเดิม เอาชีสมาสาดแล้วเนี่ยไปกินนะ ชีสเปียกด้วยนะ
ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อันนี้ล้มเหลวนะครับได้แต่ปลาเล็กก็เลยปล่อยไปหมดครับเป็นปลาตะเพียน อันนี้มืดตอนเย็นแล้วนะครับประมาณห้าโมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวพาชมที่ไร่ที่สวนนะครับ ครับนี่ครับ ปลามีนะครับแต่ว่าไม่กินเหยื่อครับตกใจ ครับ ครับ ไปชมสวนมะม่วงกันครับ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับเย็นห้าโมงกว่าหกโมง มาวิทน้ำด้วยครับ เที่ยวไร่ยามเย็นๆนะครับพามาชมนะครับด้วย ครับ ข้าวกำลังจะเกี่ยวแล้วนะครับประมาณอีกสิบวันนะครับด้วย ตอนนี้วิทน้ำออกก่อน ข้าวครับ มีปลานะครับเนี่ย ข้าว วิทน้ำออกจะเกี่ยวแล้วครับ แปลงนี้สิบสี่ไร่นะครับ อีก อ่าสิบกว่าวันครับจะเกี่ยว จ้ะ มาเที่ยวชมยามเย็นๆนะครับเนี่ย ครับบรรยากาศนกกระจาบทำรังนะครับเนี่ย ยามเย็นๆครับเนี่ย ครับผม บรรยากาศยามเย็นครับยาม ยามแรงครับป้ายัง ทำไรสมสวนนะครับ เนี่ย ล่มเหลวนะครับป่าใหญ่บ่ได้ได้แต่ป่าตะเพียนหน่อยก็เลยปล่อยครับข้าเด็กน้อยตกเล่นครับ พิกัดนะครับไผ่สามกอ ตำบลดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนี่ย อ่า มันนี่วัน เอาหน่อยมาอยู่นะครับวันนี้ ป้ายางเด่นครับ เดี๋ยวมีเวลามาตกจับป่าครับครับ น้ำกำลังออกลุกแห้งครับวินเอาออกจากหน้าครับ ครับผม อ่าท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ากด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ลุงน้อยนะครับ อ่าเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงน้อยในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับนะครับเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ